วันนี้ได้พากัน ขัดลูกกระไดขั้นกระได ขึ้น ถ้ำลงถ้ำ อันนี้เรียกว่าการทำบุญ กับถนนหนทาง เพราะว่าทางขึ้น กระไดนั้นถ้ามันเขียวแล้วมันลื่น เมื่อเราขัดแล้วก็ สะอาดสวยงาม แล้วก็ไม่ลื่น อันนี้เป็นผลเป็นอานิสงส์ ทั้งเราทุก คนที่พากันขัดด้วย เพราะเราผู้ขัดผู้ทำสะอาดก็จะได้ขึ้นลงทางสายนี้ ทางสายอื่นเราก็ยัง ไปบ่ได้ จำเป็นต้องไปทางเส้นนี้ เมื่อเราทำสะอาดก็มีความทุกข์บ้างนิดๆหน่อยๆ พอสมควร แต่ว่าการขัดจิตใจของเราด้วยสมาธิภาวนานี้ก็เหมือนกันกับเราขัด กระไดขึ้นลงให้มันหาย ลื่นนั้น ธรรมดากิเลสในใจมนุษย์คนเรานั้น มันคอยมีกิเลสต่างๆงอกขึ้นมาอยู่เสมอๆ ถ้าใครไม่ขัดไม่เกลา ไม่เช็ดไม่ถู มันก็ขึ้นสนิม เหมือนกระไดขึ้นถ้ำขึ้นวัด กิเลสในหัวใจของคนเรานั้นไม่ใช่มันมองเห็นในทางตา มันมองไม่เห็นดูไม่เห็น แต่มันปรากฏอยู่ภายใน แสดงออก กิเลสความโกรธมีมากน้อยเท่าไรมันก็เต็มอยู่ในร่างกายคนเรา แต่เราจะดูด้วยตาหนังไม่เห็น ต้องภาวนาดู จึงมีระเบียบธรรมเนียมในทางพุทธศาสนาว่า ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นจะต้องภาวนา สมถภาวนาต้องทำใจให้สงบ คือให้ใจนิ่งแน่วเป็นดวงเดียวให้ได้เสียก่อน ถ้าไม่อย่างนั้นมันมองไม่เห็น มองไม่เห็นสนิมใจสนิมกิเลสคือความโกรธโลภหลงนั้น ความโกรธโลภหลงนั้นมันอยู่ในตัว อยู่ในใจ อยู่ภายในหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบเข้าไป ความจริงมันก็ไม่ลึกไม่ตื้นไม่หนาไม่บางเท่าไร ก็เท่าตัวเราคนหนึ่งคนหนึ่งนั่นเอง ถ้าจะว่าความยาวของตัวกิเลสตัวเราก็คือว่ายาววาหนึ่งของเจ้าของเอง กว้างก็ศอกกำมา หนาก็คืบหนึ่งคืบเดียวเท่านั้น จิตใจก็อยู่ในร่างกายสังขารที่ว่านี้ แต่มันจะอยู่อย่างไรก็ตาม มันก็ยากที่จะ เลิกได้ละได้ เพราะว่ากิเลสนี้มันย้อมจิตย้อมใจของเราให้ลุ่มหลงมัวเมามาตั้งแต่นานแล้ว พระพุทธเจ้าท่านใช้ว่าอเนกชาติ คือว่านับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว กิเลสมันมาหลงติดอยู่ข้องอยู่กับกิเลสราคะโทสะโมหะ ติดอยู่ในเนื้อในหนังในเส้นในเอ็นในกระดูก ติดอยู่ในตับในไตในไส้ในพุง ติดอยู่กับน้ำเลือดน้ำเหลือง อสุภกรรมฐานไม่กำหนดพิจารณา ก็เลยมาหลงอยู่ติดอยู่ข้องอยู่ จึงมาเห็นดิบเห็นดีว่าการเกิดมาเป็นสุข จะแสวงหาความสุขแต่เพียงในเนื้อในหนัง จึงพบแต่ความทุกข์ตลอดกาล พระพุทธเจ้าของเราเมื่อพระองค์ ตั้งใจปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนาจนได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว พระองค์ก็ช่วยโปรด มนุษย์ และเทวดาอินทร์พรหม เมื่อพระองค์ช่วยโปรดช่วยสอนนั้น พระองค์ แสดงธรรม ตรัสพระธรรมเทศนา แสดงถึงความสุขความทุกข์ของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย แสดงถึงความวนเวียนไม่จบไม่สิ้น ในความอยากความดิ้นรนของตัณหาในใจของคนเหล่านั้น ท่านว่า นัตถิตัณหาสมานาที แม่น้ำจะเสมอด้วยตัณหาไม่มี แม่น้ำลำคลองนั้นยัง เต็มฝั่งในฤดูฝน แม้ที่ลำห้วยเล็กๆหน้าถ้ำปล่องของเราก็ยังเต็ม เมื่อคราวที่ฝนตกแรงๆมันเต็มจนกระทั่งดัง ถึงคือมันน้ำมันเต็มฝั่ง มันไหลแรงกระทบ เสียงมันก็ดัง แสดงว่าน้ำมันยังมีเวลาเต็ม แต่ตัณหาของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนั้นไม่มีเมืองพอ จิตใจกิเลสไม่ภาวนาที่คนเราคิดว่าได้อย่างนี้แล้วจะพอดีอย่างนี้แล้วจะพอ ภาวนาเท่านี้แล้วจะพอไม่มีเมืองพอ ถ้าใครจะ หาความสุขสะดวกให้แก่จิตใจกิเลสนั้น เป็นทุกข์เปล่าๆไม่มีพอไม่มีเต็ม ท่านเปรียบตัณหาเป็นอย่างนั้น จึงจำเป็นอยู่ดีๆทุกคนจะต้องตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาว่านึกอย่างไรเจริญอะไรจิตใจของเรานี้ จึงจะสงบระงับตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวลงไปให้ได้ นั่นเป็นหน้าที่เราทุกดวงใจ จะต้องเอามาคิดมาพิจารณาทั้งที่มันมีอยู่ในกายในวาจาในจิตในใจของเราทุกคน แต่จิตใจของคนเราก็ คิดไม่ได้มองไม่เห็น ว่าการทำใจของตนให้สงบระงับนั้น จะต้องนึกจะต้องเจริญอะไร หลักของพระพุทธเจ้าท่านก็ให้เจริญ มรณะกรรมฐานบ้าง พุทโธคุณพระพุทธเจ้าบ้าง มรณะกรรมฐานนั้นคือท่านให้นึกถึงความตาย อสุภกรรมฐานนั้นท่านให้นึกถึงว่า ร่างกายสังขารของคนเรา และสัตว์โลกทั้งหลายนั้น ไม่ใช่เป็นของสวยสดงดงามประการใดเลย เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆแต่ว่าถ้าเราฟังเท่านี้ยังไม่พอ จะต้องทำใจของตนให้สงบระงับตั้งมั่นลงไป แน่วแน่เป็นดวงเดียว แล้วก็เพียรเพ่งดู ว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า ร่างกายสังขารรูปขันธ์ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี้ เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่มาแล้ว จนกระทั่งเกิดมาเจริญวัยใหญ่โตขึ้นไปจนหมดขีดความเจริญ ใหญ่ แล้วก็ตาม ความไม่สะอาดมันก็เต็มไปอยู่ในร่างกายสังขารอันนี้ ชีวิตของคนเราที่เป็นมาได้ก็อยู่ได้เพราะของไม่สะอาด เอาของไม่สะอาดมาหล่อเลี้ยงดูแลรักษาอยู่ ร่างกายสังขารนี้จึงเป็นมาได้ เมื่อเป็นมาได้แล้วเราก็ต้องตั้งจิตตั้งใจภาวนาพิจารณาดูให้รู้แจ้งด้วยปัญญาอันชอบ คือให้เห็นว่าธาตุดินก็ดีธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมที่คนเรามาสมมุติว่า เป็นตัวเราเป็นของเรานี้ อันนี้ความจริงนั้นพระองค์ให้รู้ว่า มันเป็นของไม่สวยไม่งามจริงๆ ถ้าจะว่าถึง บาดแผลก็คืออายตนะทั้งหลาย ทวารทั้งเก้า ได้แก่ตา ตาสองข้าง ก็เป็นตาสองป่องเป็นสองซอก ก็แสดงว่า มันเป็นบาดเป็นแผลอยู่อย่างนี้ตลอดชาติ หูสองข้างก็ทะลุเข้าไป ในกะโหลกศีรษะ ก็แสดงว่า ทั้งสองหูนี้ก็คือว่าเป็นป่องเป็นอายตนะเป็น ทะลุปรุโปร่งเป็นบาดเป็นแผลนั่นเอง แล้วจมูกก็มีสองป่องสองรู ก็เป็นบาดเป็นแผลนั่นเอง เท่านี้ก็เรียกว่าเป็นบาดเป็นแผลหกแห่งแล้ว ยังอีกทวารปาก สำหรับ บริโภคอาหารสิ่งปฏิกูลโสโครกนำเข้าไป สู่ร่างกายสังขารนี้ ก็แสดงถึงว่า มันเป็นช่องเป็นทาง เป็นบาดเป็นแผลเป็นที่ไหลเข้าเทออก ในปากนี้ หกแล้วก็เจ็ดกับปาก ที่บริโภคอาหาร ก็ยังเหลืออยู่คือทวารหนักทวารเบา ทวารหนักทวารเบาก็เป็นที่ถ่ายทิ้ง เศษอาหารการกินของมนุษย์ที่เอาไปเลี้ยงร่างกายแล้วก็ไหลออกมาเป็นเศษอาหาร ไหลออกมาทางหนึ่งเรียกว่าเป็นธาตุน้ำธาตุดินธาตุน้ำรวมดูตัวของคนเราตัวเราทุกคนนั้น ดูให้ดีพิจารณาให้ดี ก็จะเห็นแจ้งด้วยสติสมาธิปัญญาของตัวเองจึงจะเลิกได้ละได้ ถ้าเพียงแต่เราฟังแต่เราไม่เอามาพินิจพิจารณาจนเห็นแจ้งด้วยปัญญาอันชอบก็ยังแก้ไขอะไรไม่ได้ ต้องเอามาเพียรเพ่งดูที่ท่านว่าเป็นป่องเป็นช่องเป็นทาง เป็นบาดเป็นแผล ทั้งเก้าแห่งเรียกว่าทวารทั้งเก้า ทวารทั้งเก้านี่แหละถ้าผู้ใดเอามาพิจารณาจนเห็นว่า ไม่น่าไว้วางใจ เพราะมันรอความแตกดับทำลายตายได้ทุกเวลา ไม่ใช่เราอยู่สบายทุกวันนี้ ที่ว่าสบายนั้นเราว่ากันไปด้วยความโง่เขลาเบาปัญญา ความจริงแล้วร่างกายสังขารของมนุษย์เราทุกคนนั้นไม่ใช่สบาย เต็มไปด้วยความเจ็บไข้ได้ป่วย ความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นมันก็นับไม่ถ้วน มันจะเกิดอะไรขึ้นมาได้ทุกเวลา พระพุทธองค์ท่านว่า ให้นึกถึงความตาย คือว่า คนเราที่เกิดมาแล้วมันตายได้ทุกลมหายใจเข้า ตายได้ทุกลมหายใจออก แม้ใครจะดีวิเศษขนาดไหนก็ตาม ละกิเลสพร้อมทางวาสนาเหมือนพระศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้า อันความแตกดับของรูปร่างกายคือความตายนั้นก็ยังไม่ยกเว้น พระพุทธเจ้าก็ไม่ยกเว้น พระอรหันตากินาศพเจ้าทั้งหลาย พญามัจจุราชคือความตายก็ไม่ยกเว้น ไม่มียกเว้นใครๆทั้งนั้น เมื่อได้เวลาถึงเวลาแล้ว ก็เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วย หรือมีเพศมีภัยต่างๆนานามากมายนับไม่ถ้วน แต่ใครจะไปทำนายทายทักว่ามันจะตายเพราะเหตุนั้นเจ็บเพราะเหตุนี้นั้นก็ไม่ถูกไม่ได้ แต่ว่าอยู่ไปเถิดเกิดแก่เจ็บไข้แล้วผลที่สุดมันก็ต้องตาย อันตายนั้นคนเราก็คิดเอาเอง ว่าถ้าข้าพเจ้าตายถึงเวลาตายก็ขอให้ตายแบบสบายสบาย แบบนั้นแบบนี้ไม่เอา แบบอุปัตวเหตุไม่เอา ข้าจะเอาตายแบบสะดวกสบายง่ายๆ มันไม่ค่อยได้ แต่เวลามันได้เข้า มันไม่น่าเป็นไป มันก็เป็นไปได้ ไม่น่าตาย มัน ก็ตายได้ ไม่น่าเจ็บมันก็เจ็บได้ เพราะว่ามันเป็นกฎธรรมดาของสังขารทั้งหลาย เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้องเป็นไปได้ เราไม่ต้องการปรารถนา จะเรียนคาถงคาถาวิชาความรู้ไม่ให้แก่มันก็ไม่ฟัง ก็แก่ไปทุกวันคืนเดือนปี จะเรียนสวดอะไรแก้ไขไม่ให้มันเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ไม่ฟัง จนกระทั่งบางคน เดินไปดีๆ คนอื่นเขาไปก็ไม่มีอะไรหักพัง เวลาตัวผู้จะมีภัยอันตรายเดินไป สมมติว่าเดินไปในสะพาน สะพานก็หัก หมายถึงสะพานไม้ เวลามันจะเกิดขึ้นมันไม่บอกล่วงหน้า มันเป็นไปเสียแล้วจึงรู้ภายหลัง ว่าเหตุใดจึงมาเป็นอย่างนี้ มันก็แก้ไม่ได้แล้ว บางคนก็เวลาพลัดตกหกล้ม ก็ถึงขั้นแตกดับตายไปเลยก็มีเยอะแยะนับไม่ถ้วน พระพุทธเจ้าผู้เป็นสัพพัญญูท่านจึงเตือนไว้ว่าอันมรณะภัยคือความตายนั้น ให้พากันนึกบ่อยๆเจริญบ่อยๆ เอามาสอนจิตสอนใจของตัวเองให้ได้ทุกลมหายใจเข้า ทุกลมหายใจออก สูดลมหายใจเข้าไปก็ให้เตือนจิตใจดวงผู้รู้ภายในนี้ว่า ตัวเรานี่อาจจะตายทุกลมหายใจเข้า เมื่อลมหายใจออกก็เตือนใจของตัวเองว่าเราอาจจะตายทุกลมหายใจออก ทั้งเข้าทั้งออกมันตายได้ทุกเวลา จึงไม่ควรประมาท เมื่อผู้ใดไม่ประมาทนึกถึงมรณะภัยคือความตายต้องมาถึงตนแน่ๆ อันนี้แหละเป็นอุบายที่จะแก้กิเลสตัณหามานะทิฏฐิ ความพุ่งเฟ้อเห่อเหิมใดๆจะสงบระงับไป ถ้าเห็นมรณะภัยคือความตายในจิตใจของตน จนได้รับความสลดสังเวชว่าความตายหนอมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาแล้ว สัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาแล้วหนีไม่พ้น จะหลบไปไหนหลีกไปไหนเพื่อให้พ้นจากความตายผลที่สุดก็ไม่มีใครพ้นไปได้ ต้องตายทุกคนทุกรายไป นี่แหละมรณะกรรมฐานจงพากันเตือนใจของตนให้รู้สึกสำนึกอยู่ทุกเวลา พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าเราตถาคตนะเรื่องความตายนี้ไม่ได้หลงไม่ได้ลืมเลยลมเข้าไปพระองค์ก็ตามดูว่า มันจะแตกดับ เมื่อใดเวลาใดท่านก็รู้ลมเข้าไป รู้ว่าตาย เวลาลมออกมาท่านก็รู้ว่าตายได้เหมือนกัน เวลามันจะตายจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ตามเมื่อจะถึงเวลาตาย มันต้องมาตัดที่ลมหายใจนี่แหละ ลมหายใจเข้าไปแล้ว สูดลมหายใจเข้าไปแล้วออกมาไม่ได้ก็ตาย ทีนี้ลมหายใจออกไปแล้วสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตาย ตกลงก็ว่าตายทั้งขึ้นตายทั้งล่อง เป็นอยู่อย่างนี้ เวลามันจะตายนั่งดีๆอยู่ก็ตาย เดินไปบิดดีๆเป็นลมล้มลงไปก็ตาย พูดจาปราศัยเทศนาว่าการอยู่ก็ตามแต่เวลามันจะตายเขามันไม่ได้เลือก ตายได้ทุกเวลา บางพระบางองค์อุปัชฌาย์บางองค์ ใกล้เข้าพรรษาอย่างนี้แหละ บวชพระบวชเณรบวชนาคบวชเณร บวชพระก็ยังไม่แล้ว เหนื่อยมากก็หยุดไป เอาไว้บวชวันใหม่ แทนที่จะถึงขั้นบวชวันใหม่คืนแรกนั่นแหละ มันเหนื่อยหรือมันถึงเวลาลมหายใจขาด ก็เลยตายในกุฏิวิหารที่ท่านนอนนั่นแหละไม่มีใครรู้ ตื่นเช้ามาพระเณรไปรวมกันที่ศาลา ไปบิณฑบาตเอ๊ะทำไมอุปัชฌาย์ปานนี้ยังไม่ลงมาจากกุฏิเลย ท่านไม่สบายมากเหนื่อยมากหรือให้เณรไปตามดู ที่ไหนได้ไปถึงแล้วท่านยังนอนไม่ตื่นคือว่ามันตายแต่กลางคืนโน้นไม่มีใครรู้ พอไปจับปลายเท้าปลายตีนมันแข็ง กระเทือนถึงศีรษะคุณเลย นี่แหละมรณะความตายหน้าที่ เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าเป็นอุปัชฌายะบวชพระภิกษุสามเณรได้ พญามัจจุราชก็ไม่ยกเว้น ถ้าคนเราธรรมดานี่เรายกเว้นให้ไม่เป็นไร อย่าง ไม่ได้ก็ให้รอบวชพระเณรซะก่อน แต่นี่ไม่รอ เอาตายไปเสียก่อน นี่แหละให้เราพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาอย่าได้มีความท้อถอย จงพากันตื่นขึ้นลุกขึ้น ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าของเราที่พระองค์ทรงตรัสว่า เราตถาคตไม่ได้หลงลืม ลมเข้าไปก็นึกได้ว่าพระองค์ท่านต้องตาย ทุกลมหายใจเข้า เวลาลมออกมาพระองค์ก็นึกได้เตือนใจของพระองค์ได้ว่า ตายได้ทุกลมหายใจออก เมื่อท่านนึกได้อย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาท เราทุกคนก็ให้พากันนึกกันเจริญ ตั้งใจให้ดี ตั้งใจให้อยู่ ตั้งใจให้สงบตั้งมั่น แล้วก็จะระลึกได้ทุกลมหายใจเข้าออกเอง นี่เป็นอุบายธรรมโดยย่นย่อ เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง